โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเนื้อหาแล้วนะทุกคน เดี๋ยว เอมี่อยากจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับนี้นะคะ หัวข้อแต่ละหัวข้อที่เอมี่ได้เรียนนะ อันนี้วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับคนที่เตรียมสอบภายในแค่เดือนครึ่งนะคะ หลังจากที่เราได้รับจดหมายจากทางตม.นะคะ ก็เอมี่ก็เป็นเคสที่แบบไม่ได้เรียนของตม.เลย ไม่ได้เรียนของทางมุนวาไม่ได้เรียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็มาเรียนเอาที่นี่ที่เดียวพอได้รับจดหมายปุ๊บก็ ก็ครั้งแรกก็คือตกใจเหมือนกัน ก็คือไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากที่ไหนทุกคน คือครั้งแรกจะตกใจแล้วแบบไม่รู้จะเริ่มต้นจากที่ไหนจริงๆนะทุกคน ก็เลยเอมี่ก็เลยแบบว่า ก็ได้เปิดดู YouTube เนาะ เปิดดู YouTube แล้วก็ครั้งแรกที่เอมี่เรียนนะคะก็คือจดทั้งหมดแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน แต่ถามว่าจดแล้วมันก็ดีไหมก็ดีไปอย่างก็คือแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันได้ผ่านหูผ่านตาบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็อย่างที่เอมี่แนะนำไปนะทุกคน อุปกรณ์ครั้งEP ที่เราเอมี่แนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ใช่ไหมคะ ก็ให้ซื้อหนังสือแล้วก็อันนี้เอาง่ายที่สุดนะทุกคน ก็สำหรับเวลาไปสอบของสอบสัมภาษณ์สัญชาติรอบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือหมายถึงว่าคนที่ไม่ได้เรียนผ่านอะไรมาก่อนเลยแล้วก็นี่ไปเรียนเตรียมตัวแล้วก็ไปเรียนเองก็ข้อดีก็คือเราไม่ต้องอะไรมาก เราไม่ต้องมีทักษะการเขียน ไม่ต้องมีทักษะการอ่านใดๆเลยทุกคน เราแค่ฟังแล้วก็ตอบคำถามจากเจ้าหน้าที่แค่นั้นเฉยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องฟังเยอะๆ แล้วก็ต้องท่องจำคำตอบดีๆ แค่นั้นก็พอนะทุกคน แล้วก็อย่างที่เอมี่บอกว่าไม่ต้องท่องจำข้อความที่ยาวๆนะไม่ต้องท่องนะทุกคน ให้เราท่องจำที่สั้นๆคำตอบที่สั้นๆ แล้วก็ ช่วงใครที่มีเวลาที่แบบว่าน้อยมากเหมือนอย่างเอมี่เนี่ยหนึ่งก็คือเราต้องจัดการกับสภาพแวดล้อมที่เราแบบอยู่นะ อย่างเช่นหนึ่งก็คืออย่างเช่นว่าอะไรเดีย ถ้าเรามีลูกเนี่ยมันก็จะเป็นอุปสรรคหนึ่งอย่างนะทุกคนเพราะเราจะเรียนได้ไม่เต็มที่ถ้าเราไม่มีลูกเนี่ยเราจะเรียนได้เวลาไหนก็ได้เราจะเรียนตั้งแต่เช้ายันกลางคืนก็ได้แต่ถ้าเรามีลูกปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ทุกคนเราต้องทำอาหารให้ลูกเราต้องนู่นนี่นั่นให้ลูกต้องไปส่งลูกที่โรงเรียนต้องอะไรเงี้ยอาบน้ำให้ลูกอะไรเงี้ยโอเคแต่ปัญหาเอมี่ก็คือบางอย่างก็คือตัดปัญหาด้วยกันที่แบบว่าอาหารใช่ไหมคะแต่ละวันที่กินอ่ะก็คือซื้อกินเอาช่วงที่เตรียมสอบนะคะก็คือซื้อกินเอาแล้วก็ส่วนของเด็กๆก็คือแบบว่าก็สั่งมาแล้วก็ให้กินเหมือนกันนั่นแหละทุกคนบางวันที่ง่ายๆก็ทำให้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือไม่ทำให้นะเพราะว่าเด็กๆก็ไปโรงเรียนก็ไปทานที่โรงเรียนแล้วก็กินตอนเย็นอย่างเดียวนะคะแล้วก็ เรื่องอาหารก็หมดไปแล้วส่วนเรื่องการทำงานนะทุกคนครั้งที่แล้วรอบแรกเอมี่ก็คือว่าทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยคือเหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆนะทุกคนเพราะว่าเอมี่ต้องมาดูแลลูกแล้วก็แบบว่ามาเรียนอีกทีนึงก็คือแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วพอทีนี้ก็ต้องตื่นเช้าแบบตื่นตั้งแต่6 โมงแล้วเตรียมตัวไปทำงานอยู่คือร่างกายไม่ไหวนะทุกคนแล้วก็ คือแบบเอมี่ก็เคยลองทำแบบนั้นนะช่วงที่ทำงานก็คือฟังข้อสอบอย่างเดียวถ้าใครมีหูฟังหรือว่าเนี้ยช่วงที่ทำงานก็มันก็เป็นเวลาที่โอเคนะทุกคนก็ทำงานไปก็ฟังไปอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องคุยกับใครแล้วก็ฟังข้อสอบอย่างเดียวอะไรเงี้ย โอเคพอทีนี้ก็เราจากการเริ่มทำงานอ๋อเอมี่แนะนำว่าให้ออกมาจากที่ทำงานเลยนะเพราะว่าเรามีเวลาแค่เดือนครึ่งเราต้องทำแบบ คือทุกอย่างทุกเวลาเราต้องคิดถึงแบบข้อสอบอย่างเดียวนะทุกคนอย่างเช่นขับรถเอยทำอาหารล้างถ้วยล้างจานเอยก็คือพยายามฟังแต่ข้อสอบอย่างเดียวนะทุกคนช่วงที่มีเวลาจริงๆที่เราอยู่ส่วนตัวเนี่ยให้เราลงที่เนื้อหาเต็มๆแล้วจากนั้นที่เวลาที่เราพูดได้ยังไงดีเวลาเราทำล้างถ้วยล้างจานเก็บกวาดบ้านอะไรเงี้ยช่วงนั้นให้เรากลับมาทบทวนฟังข้อสอบนะทุกคนมันก็จะช่วยเราได้เยอะมากช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะทุกคนก็เอมี่ก็เรียนคนเดียวจริงๆไม่ได้ให้สามีช่วยด้วยอันนี้จริงๆถ้าใครแบบว่า ก็จริงๆก็แต่ให้สามีช่วยก็มันก็กระไรอยู่นะทุกคนเพราะว่าสามีก็กลับมาดึกแล้วก็จะให้เขามาช่วยสอนนี่ก็ไม่เอมี่ก็ไม่มีสมาธิแบบว่าให้คนมาสอนนะก็คือเรียนด้วยตัวเองเนี่ยดีที่สุดส่วนเวลาเนี่ยเอมี่จัดการยังไงก็คือว่า ตื่นเช้า ตื่นเช้าสักประมาณ6โมงไม่ได้อ่านแบบตื่นมาตีสี่ตีห้าอย่างนี้ไม่อ่านไม่ทำแบบนั้นนะทุกคนเพราะว่าเอมี่ก็เหนื่อยก็คืออยากจะพักก็ตื่นสัก6โมงก็พยายามเตรียมตัวของลูกเตรียมกระเป๋าเตรียมอะไรเงี้ยก็ให้เด็กๆทานอะไรนิดหน่อยแล้วก็เราก็พร้อมที่จะทานกับเด็กนะทานกับเด็กไปด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็พอไปส่งเด็กๆเสร็จก็เอมี่ก็เข้าห้องสมุดหรือไม่ก็ไปร้านกาแฟเลยนะทุกคนพอไปร้านกาแฟก็เอมี่ก็เตรียมตัวยังไงก็ก็อาจจะฟังเพลงนิดๆหน่อยๆคือแบบเอมี่ก็ฟังเพลงนมัสการบ้างฟังเพลงแบบ relax song อะไรเงี้ยก็ฟังให้แบบเตรียมตัวของเราเนาะทำให้สมองโปร่งๆแล้วก็จากนั้นก็เอมี่ก็เรียนเลยเนื้อหาพอเรียนปุ๊บก็มันก็จะทำให้เราแบบมีสมาธิอะทุกคนโอเคจากนั้นก็ เอมี่เรียนตั้งแต่9โมงถ้าเรียนจริงๆก็น่าจะสัก10โมงอะ9โมงครึ่ง10โมงก็เรียนจนถึงบ่าย3 4โมงเลยนะทุกคนก็คือยิงยาวเลยนะก็คือไม่กินข้าวเลยเพราะว่ารู้สึก คือไม่กินข้าวก็รู้สึกโอเคกว่าทุกคนไปกินข้าวมาแล้วรู้สึกมันไม่สบายท้องก็กินข้าวแล้วแบบทำให้ง่วงด้วยอะไรเงี้ยแล้วจากนั้นก็กลับก็เรียนยาวจนถึง3-4โมงเสร็จก็เอมี่ก็ไปซื้อก็ทานข้าวนะทุกคนก็จะไปซื้อบ้างหรือว่ารีบกลับมาที่บ้านแล้วก็ทำอะไรกินแล้วก็ของเด็กๆก็ทำไว้บ้างแล้วก็นี่หรือไม่ก็บางวันก็ซื้อกินอะไรเงี้ยก็ทำอะไรให้มันง่ายขึ้นแบบว่าให้เรามีเวลามากขึ้นเนาะก็ไปรับเด็กๆมาก็ให้เด็กๆทานอาหารเสร็จแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ให้รีบนอนแล้วก็เอาเด็กนอนหลังจากนั้นก็พอมีเวลาก็เราก็เอาเนื้อหาที่เรียนในวันนั้นนะคะในวันนั้นหรือไม่ก็วันต่อๆอันนี้ค่ะที่เรียนก่อนหน้านั้นก็มาทบทวนก็ฟังเอาหรือไม่ก็ถ้าเรามีสมาธิพอหรือว่าอันนี้พอก็เรียนต่ออีกบทหนึ่งก็ได้ที่มันที่ เริ่มเรียนบทใหม่ก็ได้นะคะทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้นะคะก็แต่ละวันก็ เวลาไม่ขับรถหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะฟังตลอดฟังข้อสอบนะทุกคนเพราะที่นี้เราจะมาเข้าในส่วนของเนื้อหานะทุกคน ตรงนี้เอมี่เอามาจากเล่มที่เอมี่เรียนเลยนะคะก็จะเขาจะแบ่งใหญ่ๆไว้7บทอ่ะเรียกว่า7บทก็แล้วกันนะคะบทแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับ대한민국 대한민국ก็เกี่ยวกับประเทศเกาหลีนะคะก็อย่างเช่นชื่อประเทศอะไร국명 국기 국가 구호 한글ก็ไม่ใช่แค่นี้นะทุกคนก็ชื่อประเทศเกี่ยวกับอะไรนะธงชาติเพลงชาติดอกไม้สัญลักษณ์ของดอกไม้แล้วก็มีพวกอะไรนะภาษาเกาหลีแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนของเกาหลีอะไรเงี้ยว่าเงินของเกาหลีเนี่ยใช้หน่วยเป็นอะไรมีตั้งแต่กี่วอน 1,000 วอน 2,000มีแบงค์1,000 วอน 5,000 วอน 10,000 วอนแล้วก็50,000 วอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็แต่ละแบงค์เนี่ยใครเป็นเขาเรียกอะไรมีบุคคลสำคัญในแบงค์นั้นๆคือใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีถามนี้บ้างแล้วก็เกี่ยวกับ국경일ก็คือวันเขาเรียกอะไรวันชาติของเกาหลี기념일ก็คือวันระลึกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนแล้วก็เราจะมาดูส่วนบทที่2นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับถ้าเป็นบทที่1เนี่ยเนื้อหาไม่ค่อยยากมากนะทุกคนไม่ยากอันนี้ก็แค่ท่องจำเกี่ยวกับคำตอบดีๆแล้วก็ฟังคำถามนิดหน่อยๆคิดว่าคำศัพท์ก็ไม่ได้ยากมากนะทุกคนต่อไปก็จะเป็นบทที่2บทที่2ก็จะเป็น역사 역사ก็คือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะทุกคนก็ไล่มาตั้งแต่고조선 삼국시대แล้วก็จะเป็น통일신라 발레แล้วก็มีอะไรนะ고려시대 조선อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ไล่มาก็ตรงนี้ก็จะมีพวกบุคคลสำคัญต่างๆนะทุกคนแล้วก็แต่ละยุคที่เกิดเนี่ยมันมีพวกอะไรนะ บุคคลใด บ้างที่ ใครเป็นคนสร้างประเทศนั้นๆอะไรเงี้ยค่ะทุกคนเราต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนเนี่ยโคโจซอนหรือว่าพอพูดถึง삼국시대พวกเนี้ยมันก็คือแต่ละประเทศนะทุกคนมันไม่ได้เป็นประเทศเดียวกันเหมือนสมัยนี้นะทุกคนก็แต่ละประเทศนี้ใครเป็นคนสร้างสร้างช่วงไหนอะไรเงี้ยก็จะมีโคโจซอนก็คือที่เป็นประเทศแรกที่เกาหลีสร้างนะเกิดขึ้นมานะประเทศเกาหลีแรกก็ มันมีทั้งอะไรก็เกี่ยวกับ อะไรนะเขาเรียกอะไรอะประดิษฐ์ในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะทุกคนก็อันนี้ก็ออกสอบด้วยเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องจำด้วยว่าในสมัยของโชซอนเนี่ยมันมีนี่นี่ขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องจำด้วยนะทุกคนแล้วก็ บทที่ 3 ก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็คือ전통 문화 ก็คือเกี่ยวกับวัฒนธรรมดั้งเดิมนะอันนี้ก็เนื้อหาไม่ยากนะทุกคนเนื้อหาไม่ยากมากก็จะเป็นเกี่ยวกับ명절ก็เทศกาลต่างๆเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายอะไรเงี้ยบ้านเกาหลีสมัยก่อนแล้วก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรนะการละเล่นของสมัยก่อนเกี่ยวกับ การเรียกขานในครอบครัวเกี่ยวกับพิธีการต่างๆเลยนะคะจะอยู่ในบทนี้นะคะบทนี้ก็ไม่ได้ยากมากถ้าเราจำได้ครั้งหนึ่งแล้วก็เราทบทวนบ่อยๆก็คือโอเคเลยนะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นบทที่4บทที่4นั่นก็คือ문화 유산 문화 유산 ก็จะเป็นเกี่ยวกับมรดกวัฒนธรรมของเกาหลีนะทุกคนก็อันนี้ก็ <laughs> ชื่อมันอาจจะยากนิดนึงนะทุกคนอาจจะงงๆนิดนึงแต่ว่าถ้าคำถามหรืออะไรเงี้ยคิดว่าไม่ยากนะคะต่อไปบทที่5นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการเมืองการปกครองแล้วนะคะ정치ก็ถ้าเป็นการเมืองการปกครองที่ตรงนี้แยกออกมาที่เอมี่จดมาก็คือจะมี행정부 입법부 사법부 ก็จำสามหัวข้อหลักใหญ่ๆนะทุกคนถ้าเป็น정치ก็จริงๆไม่ยากนะคะเราแค่จำว่า행정부ก็คือฝ่ายบริหารใช่ไหมทุกคนพอเป็นฝ่ายบริหารเนี่ยก็จะมีใครพวก대통령 대통령ก็คือประธานาธิบดีก็จะมีพวก청와대ประธานาธิบดีทำงานที่ไหนแล้วก็국무총리ก็คือรองประธานาธิบดีใช่ไหมคะแล้วก็장관 장관ก็คือ รัฐมนตรีของกระทรวงต่างๆทุกคน แล้วก็จะมีพวก อะไรนะ행정부 행정부มันจะมีเกี่ยวกับอันนี้ด้วยนะคะ กระทรวงต่างๆกระทรวงเช่นกระทรวงคมนาคมกระทรวงการศึกษากระทรวง อะไรอะยุติธรรมอะไรเงี้ยจะอยู่ที่นี่หมดนะทุกคนก็ถ้าอันนี้กระทรวงต่างๆจะยากนิดนึงนะทุกคนก็ท่องจำมาอันนี้ก็행정부ก็คือเป็นฝ่ายบริหารใครเป็นฝ่ายบริหารประเทศเราก็จำแบบถ้าใครนึกไม่ออกก็นึกถึงแบบว่าการเมืองในประเทศไทยว่าฝ่ายบริหารมีอะไรบ้างกระทรวงต่างๆใช่ไหมทุกคนแล้วก็ใครเป็นผู้นำสูงสุดก็คือแบบรัฐอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีอะไรแบบนี้นะคะทุกคนต่อไปก็จะเป็น행정부ก็ฝ่ายบริหารใช่ไหมทุกคนต่อไปก็จะเป็น입법부 입법부ก็คือ입법부ก็คือกระทรวงนี้ใช่ไหมคะ ฝ่าย부ก็คือฝ่ายอะไรก็คือฝ่ายนิติบัญญัตินะทุกคน입ก็คือการเอาเข้าใช่ไหม법ก็คือหมายถึงกฎหมายเพราะฉะนั้นก็คือเป็นฝ่ายพวกเป็นฝ่ายเขาเรียกอะไรเขียนกฎหมายขึ้นมาเพื่อที่เอามาใช้กับประเทศนะทุกคนก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอะไร국회 국회ก็คือรัฐบาลใช่ไหมทุกคนใหญ่ๆเลยนะทุกคน국회ก็คือรัฐสภาโอเคขอโทษทีรัฐสภา국회의원 의원ก็คือหมายถึงอะไรก็คือคิดง่ายๆก็คือสสนะทุกคน국회의원ก็ฝ่ายนิติบัญญัติก็มีอยู่แค่หลักใหญ่ๆก็คือมีอยู่แค่สองเขาเรียกอะไรสองด้านเหรอโอเคก็จะมี국회กับ국회의원รัฐสภากับอะไรคะสสก็คือสมาชิกผู้แทนราษฎรใช่ไหมคะก็คือประชาชนเป็นคนเลือกมาโอเคแล้วก็จะมีอีกอันหนึงขึ้นมาก็คือ국회의사당ก็คืออะไรคะตึกรัฐสภานะทุกคนที่เอาไว้ประชุมหรือว่า เขียนร่างรัฐธรรมนูญอะไรก็แล้วแต่นะทุกคนโอเคต่อไปจะเป็น ข้อ 3 ก็คือ사법부 사법부ก็คืออะไรฝ่ายตุลาการนะคะมันก็จะเป็นเกี่ยวกับมีคนเขียนกฎหมายขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะก็จะมีฝ่ายที่ตัดสินพูดง่ายๆก็คือจะมีฝ่ายที่ตัดสินนั้นๆก็จะมีพวก법원 검사 판사 변호사อะไรเงี้ยขึ้นมาก็พวกอัยการ법원ก็คือ법원อ๋อศาลบางครั้งนึกไม่ออกนะทุกคนศาลใช่ไหมทุกคน검사ก็คืออัยการ판사ก็คือเขาเรียกอะไรนะ ผู้เขาเรียกอะไรภาษาไทยนึกไม่ออกคนที่ตัดสินนะทุกคนผู้พิพากษาโอเค변호사ก็คือทนายทนายต่างๆนะทุกคนโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพวกอะไรอะ <coughs> พวก헌법 헌법 헌법ก็เกี่ยวกับอะไรก็คือ เป็น ใน헌법ก็มีอะไรบ้างก็คือเขาเรียกอะไรนะ หน้าที่ของพลเมืองต่างๆนะทุกคน แล้วก็ใน사법부เนี่ย มีอะไรอีกก็คือ 법원의 종류 ก็คือเกี่ยวกับอะไรนะในศาลน่ะไม่มีแผนกอะไรใช่ไหมคะถ้ามีศาลแล้วมันก็ต้องมีแผนกย่อยออกมาอีกในการตัดสินใช่ไหมทุกคนก็ 대법원 ก็คือศาลสูงสุดน่าจะเรียกอย่างนี้ได้หรือเปล่าแล้วก็고등법원ก็คือศาลอุทธรณ์ ถ้าไม่ผิดนะทุกคนไม่รู้ว่าถ้าเรียกตามภาษาไทยไม่รู้ว่าเรียกยังไงให้ถูกเหมือนกันแล้วลงมาก็คือมีพวก지방법원 지방 법원นี่ 지방 ก็คือหมายถึงท้องถิ่นนะทุกคนก็อาจจะเป็น지방법원ก็อาจจะเป็นศาลแขวงศาลท้องถิ่นอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็มันก็จะมี ศาล가정법원ก็คือเป็นศาลครอบครัวหรือว่าศาลเยาวชนอะไรเงี้ยเอาไว้ตัดสินเกี่ยวกับคดีพวกครอบครัวอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็행정법원ก็คือศาลปกครองนะทุกคนก็จะมีศาลประมาณนี้ อยากจะดูด้วยไหมก็เขียนออกมาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะให้ดูแล้วก็จากนั้นก็สี่นะทุกคนอยู่ในหัวข้อของ정치ก็คือเกี่ยวกับการเมืองนะทุกคนก็จะมี민주주의กับ민주정치นะทุกคน민주주의ก็คือประชาธิปไตยกับประชาธิปไตยแบบ ประชาชนนะทุกคนอันนี้พูดยังไงดีในนี้ก็จะมีพวกเกี่ยวกับการเลือกตั้งเอ่ยเกี่ยวกับอะไรอะ การเมืองของประชาชนอะไรต่างๆเนี้ยทุกคนแล้วก็จากนั้นก็จะมีต่อไปนะคะข้อที่5ก็คือ지방 자치제도ก็คือเป็นการระบบต่างๆในการปกครองของท้องถิ่นในส่วนของท้องถิ่นนะทุกคนแล้วก็국민의 권리와 의무อันนี้เกี่ยวกับ ประชาชนแล้วก็ สิทธิกับหน้าที่ต่างๆของประชาชนนะทุกคน ตรงนี้ก็ สิทธิของประชาชนก็มีอะไรสิทธิในทางสังคมสิทธิเกี่ยวกับการเข้าร่วมการเมืองต่างๆใช่ไหมทุกคนแล้วก็สิทธิในการ ร้องเรียนสิทธิเกี่ยวกับ평등เสรีภาพ คิดภาษาไทยไม่ออกทุกคนขอโทษทีแล้วก็국민의คือ 4대 의무ก็คือเกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองของประชาชนนะทุกคนอย่างเช่น มีหน้าที่ในการศึกษาไปเป็นทหารแล้วก็ต้องมีหน้าที่ในการทำงานแล้วก็납세 의무ก็คืออะไรนะจ่ายภาษีนะทุกคนแล้วก็주변국가หัวข้อที่7ก็คือ주변국가นะทุกคน주변국가ก็พูดถึงประเทศในส่วนที่อยู่ละแวกแถวประเทศเกาหลีนะทุกคนก็ตรงนี้ก็จะมี미국ก็คืออเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นก็일본นะคะแล้วก็รัสเซียแล้วก็มีจีนทำไมมีตรงเนี้ยมันมีของอเมริกาเข้ามาด้วยเพราะว่าอเมริกามีส่วนในการที่ ทำให้เกาหลีเนี่ยเป็นประเทศระบอบประชาธิปไตยได้ไหมเพราะว่าช่วงที่สงครามโลกหรือว่าสงครามเกาหลีปุ๊บเนี่ยประเทศทางเหนือหรือว่าเกาหลีเหนือเนี่ยก็จะมีคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับพวกรัสเซียแล้วก็จีนเป็นฝ่ายสนับสนุนเกาหลีเหนือแล้วก็ส่วนเกาหลีใต้ก็มีพันธมิตรก็คืออเมริกาที่เป็นคนช่วยเหลือที่เกาหลีนะทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงอยู่ในประวัติศาสตร์เยอะนะทุกคนโอเคแล้วก็จะเป็นในส่วนของบทที่7นะทุกคนบทที่6นะทุกคนบทที่6ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ กฎหมายแล้วนะทุกคนอันนี้มันจะยากนิดนึงละกฎหมาย ตรงนี้นะคะก็จะมีกฎหมายเกี่ยวกับ가족과 법ก็คือเกี่ยวกับกฎหมายที่ใช้เอาไว้ตัดสินเรื่องเกี่ยวกับในครอบครัวเช่นมีเรื่องทะเลาะกันเรื่องทรัพย์สินมรดกอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนแล้วก็จากนั้นก็재산ก็คือเกี่ยวกับอะไรอะทรัพย์สินส่วนบุคคลเหรอทุกคน및 부동산ก็คืออสังหาริมทรัพย์นะทุกคนก็กฎหมายหรือว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะอยู่ในบทนี้นะทุกคนเกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็재판과 법ก็คือเกี่ยวกับการตัดสินกับกฎหมายเช่น민법ก็คือกฎหมายแพ่งใช่ไหมคะ형법ก็คือกฎหมายอาญา ก็จะมีถ้าเกี่ยวกับถ้าเกิดกรณีแบบฆ่าคนขึ้นมาหรือว่าอันนี้ใช้กฎหมายตัวใดในการตัดสินอะไรแบบนี้นะทุกคนแล้วถ้าภายในครอบครัวเนี่ยมีการถกเถียงกันเนี่ยใช้กฎหมายใดในการตัดสินก็จะอยู่ในกฎหมายนะทุกคนบทที่7ก็จะเป็นในส่วนที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากเนื้อหาจะเยอะมากนะทุกคนก็เลย บทที่ 7 ก็ถือว่ายากอยู่แต่มันจะคล้ากันนะทุกคนมันจะผสมกันแบบทั้งยากยากแล้วก็ง่ายอย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ제도와 생활 제도 ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับระบบต่างๆกับชีวิตประจำวันนะคะทุกคนหนึ่งก็คือ제도 ก็คือระบบอย่างเช่นระบบการศึกษาก็อย่างเช่นพูดถึง어린이집 유치원 초 고 대 อะไรเงี้ยก็คือ초등학교 중학교 고등학교 대학교 대학원 อะไรเงี้ยก็จะอยู่ในนี้นะทุกคนอยู่ในระบบตรงนี้นะแล้วก็หัวข้อที่ 2 ก็คือในบทที่7นะคะทุกคนเกี่ยวกับภาษีภาษีที่เราจ่ายเนี่ยก็จะมีภาษีกรมภาษีอะไรเงี้ยคือสำนักงานต่างๆ구청 국세청 세무서 อะไรเงี้ยก็คือเราไปจ่ายอะไรนะภาษีที่ไหนอะไรเงี้ยนะแล้วก็ต่อไปหัวข้อที่ 3 ก็จะเป็นเกี่ยวกับสำนักงานข้าราชการต่างๆนะทุกคนอันนี้ก็จะยากนิดนึงเพราะว่าอย่างเช่น ตรงเนี้ยที่บอกว่า병무청 ก็จะเป็นเกี่ยวกับการทหารใช่ไหมทุกคน อันเนี้ยมันจะอยู่ในเขาเรียกอะไรกระทรวงกลาโหมใช่ไหมอยู่ภายใต้ของกระทรวงกลาโหมอะไรเงี้ยอยู่ภายใต้กระทรวงใดอะไรเงี้ยมันก็จะมีถามด้วยนะทุกคน หรือไม่ก็교육청 ถ้าเป็นกระทรวงใหญ่ๆก็คือ교육부 ก็คือกระทรวงศึกษาธิการใช่ไหมทุกคนพอ교육청 ก็คืออะไรกระทรวงสำนักงานการศึกษาส่วนท้องถิ่นอะไรหรือเปล่าประมาณเนี้ยก็คือในส่วนที่ลดลงอ่ะเอาพูดภาษาไทยไงมันอันนี้เนาะประมาณเนี้ยทุกคนมันเกี่ยวกับกระทรวงต่างๆเกี่ยวกับข้าราชการนะสำนักงานต่างๆแล้วก็증명서 증명서 บทต่อไปก็คือเอกสารต่างๆพวก이력서 อะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาเราจะไปทำงานเราต้องเขียนพวก이력서 เพื่อที่จะยื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ขอพูดภาษาไทยนะเพราะว่าบางครั้งนึกคำศัพท์ไม่ออกนะทุกคนห้าก็คือพวก교통 교통 ก็คือคมนาคมนะทุกคนอย่างเช่นอยู่ที่เกาหลีเนี่ยพวก지하철 KTS หรือว่าพวกชื่อถนนต่างๆในเกาหลีหรือว่าเกี่ยวกับรถไฟ KTS หรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับรถบัสอะไรจะอยู่ในเนื้อหานี้นะทุกคนแล้วก็ต่อไปหัวข้อที่ 6 ก็คือ금융 ก็คือเกี่ยวกับการเงินและการธนาคารอะไรเงี้ยทุกคนเกี่ยวกับบัญชีเกี่ยวกับการฝากประจำหรืออะไรจะอยู่ที่นี่หมดนะทุกคนแล้วก็หัวข้อที่ 7 ก็คือ복지 복지 ก็คือระบบพวกสวัสดิการต่างๆนะทุกคนอย่างเช่น보험 เกี่ยวกับประกันอย่างเช่น사대보험 ใช่ไหมทุกคนเวลาเราไปทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยจะทำ사대보험 ไหมประกันชีวิตประกันสุขภาพต่างๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เงินพวกบำเหน็จบำนาญต่างๆนะทุกคนแล้วก็หัวข้อที่ 8 ก็คือ경제 경제 ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจต่างๆในเกาหลีนะทุกคนก็เกี่ยวกับเวลาผลิตสินค้าต่างๆ แล้วเนี่ยเราต้องมีอะไรนะเขาเรียกอะไรวันเราต้องดูวันเดือนปีผลิตวันหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยสำหรับมีกฎหมายคุ้มครองเรื่องเกี่ยวกับผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนแล้วก็ต่อไปหัวข้อที่ 9 เนี่ยง่ายก็คือ생활 ก็คืออะไรที่มันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันก็จะอยู่ในหัวข้อนี้ทั้งหมดนะทุกคนอย่างเช่นที่อยู่อาศัยเอ่ยแล้วก็มีอะไรเกี่ยวกับตลาด แล้วก็เกี่ยวกับการปกครองผู้บริโภค แล้วก็통신수단 ก็คือเกี่ยวกับสื่อมวลชนต่างๆนะทุกคนแล้วก็의료기관 ก็คือสถาบันการแพทย์ต่างๆนะอย่างเช่นเราไม่สบายปวดหัวตัวร้อนไปคลินิกอะไรไปโรงพยาบาลอะไรปวดตาไปโรงพยาบาลอะไรปวดฟันไปโรงพยาบาลอะไรอะไรก็จะอยู่ที่นี่หมดนะแล้วก็종교 종교 ก็คือศาสนานะทุกคนศาสนาที่เกาหลีมันมีศาสนาอะไรบ้างก็จะอยู่ที่นี่หมดแล้วก็대중 매체 ก็คือสื่อมวลชน ก็คือมีอะไรบ้างพวก신문ทีวี 라디오 อะไรอย่างงี้เนาะก็คือพวกหนังสือพิมพ์โทรทัศน์แล้วก็วิทยุนะคะทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายก็คือมันเกี่ยวกับ기초생활 질서 เหรอ 기초생활 เนี่ยก็คือระเบียบชีวิตขั้นพื้นฐานต่างๆนะทุกคน อย่างเช่น เราอยู่แบบขึ้นรถบัสเงี้ยเราต้องมีมารยาทเราต้องไม่ทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรเงี้ยอย่างเช่นเราไปสวนสาธารณะเราไม่ควรที่จะทิ้งขยะไปเรื่อยถ้าเอาอะไรอะแมวหรือสุนัขเนี่ยไปเดินเล่นเราต้องผูกอะไรอะต้องเอาเชือกมัดอะไรเงี้ยก็คือเป็นระเบียบทางสังคมนั่นแหละทุกคนแล้วก็เกี่ยวกับการจัดการขยะอะไรเงี้ยมันมีตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่าที่เกาหลีเรื่องเกี่ยวกับการจัดการขยะเนี่ยไม่ได้เหมือนที่ไทยนะทุกคนก็เขาจะมีการแยกชัดเจนมากถ้าเป็นอาหารก็คืออาหารอะไรเงี้ยเขาแยกไว้อย่างงี้ก็หัวข้อก็จะอยู่ประมาณนี้ทั้งหมดนะคะทุกคน7หัวข้อใหญ่ๆแต่ว่าถ้าจะบอกว่าหัวข้อไหน <coughs> ยากก็คือ1ถ้าเป็น역사นะทุกคนเกี่ยวกับอะไรนะ역사ประวัติศาสตร์นะทุกคนก็จะยากโอเคต่อนะทุกคนก็คือว่าหัวข้อไหนยากใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวมี่จะบอกให้ฟังว่ามันยากแบบต่างกันยังไงถ้าเป็นหัวข้อที่2역사ประวัติศาสตร์นะทุกคนมันจะยากตรงที่ว่ามันมีชื่อบุคคลสำคัญแล้วเราต้องจำว่าชื่อบุคคลสำคัญนั้นทำอะไรแล้วก็ <coughs> อะไรมันเกิดในช่วงประมาณไหนอะไรเงี้ยมันเกิดในยุคไหนอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละยุคก็มีพวกสิ่งต่างๆแบบเขาเรียกอะไรอ่ะอย่างเช่นโชซอนก็มีพวกนักวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นมาแล้วก็ช่วงที่เกิดขึ้นมาก็เขาประดิษฐ์อะไรหลายๆอย่างขึ้นมาอย่างเช่นวัดพวกค่าน้ำช่วงที่ฝนตกอะไรเงี้ยมีนาฬิกาน้ำนาฬิกาดวงอาทิตย์อะไรเงี้ยชื่ออะไรอะไรเงี้ยมันมีไงครับทุกคนอันนี้ก็จะยากในส่วนที่มันเป็นประวัติศาสตร์ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นหัวข้อที่5เกี่ยวกับ정치เกี่ยวกับการเมืองนะการเมืองก็ถ้าเราจับประเด็นได้แปลว่าเราถ้าเราเก่งการเมืองไทยนิดหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะเข้าใจได้นะทุกคนแค่เราต้องท่องจำศัพท์แค่นั้นเฉยๆแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ยากมากนะทุกคนต่อไปก็จะเป็นหัวข้อเอาแต่สำหรับบางคนอาจจะยากก็ได้นะทุกคนอันนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะแล้วก็สำหรับเอมี่นะอันนี้พูดถึงในส่วนของตัวเองหัวข้อที่6ก็เกี่ยวกับ법ก็คือกฎหมายนะทุกคนถ้ากฎหมายก็อันนี้ก็ไม่ได้ยากมากถ้าเราจำไอ้นี่ได้นะทุกคนมันไม่ยากตรงนี้ไม่ยากเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันจะตายตัวมีไม่กี่หัวข้อทุกคนมันจะมายากตรงที่หัวข้อที่7ทุกคนหัวข้อที่7เนี่ยอย่างเช่น제도ก็คือเกี่ยวกับระบบต่างๆเนี่ยมันอยู่เนี่ยมันจะยากนิดนึงแล้วก็세금ก็ไม่ได้ยากมากแต่ก็ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ยากแต่ว่ามันจะมายากตรงที่สำนักงานข้าราชการต่างๆอันนี้คือต้องจำเยอะเยอะมากทุกคนแล้วก็มีอะไรแล้วก็มันจะเกี่ยวกับคมนาคมก็ไม่ยากเกี่ยวกับการเงินพวกธนาคารก็ไม่ยาก복지ก็อาจจะนิดนึงทุกคนอาจจะยากนิดนึงแล้วก็มาที่เศรษฐกิจก็ไม่ได้ยากมากแต่มันจะมายากตรงที่นี้ด้วยหัวข้อ생활แต่ว่ามันเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรนะชื่อคลินิกต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะยากนิดนึงนะทุกคนแล้วก็ระบบต่างๆอะไรเงี้ยมันจะยากตรงที่ชื่ออะไรเงี้ยทุกคนชื่อต่างๆอะไรเงี้ยมันต้องท่องจำใช่ไหมสถาบันอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะทุกคนอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้ประมาณขนาดไหนแต่ว่าเอมี่ก็เอาหัวข้อที่ง่ายๆเนี่ยเรียนผ่านๆไปก่อนโดยที่ไม่ใช้เวลาเยอะนะทุกคนแล้วก็จากนั้นก็เรามาเน้นที่ให้เราคิดว่าตัวเองอ่อนเรื่องใดแล้วก็มาเน้นในส่วนตรงนั้นนะทุกคนก็อาจจะช่วยได้ก็ไม่รู้ว่าวิดีโอนี้ช่วยได้มากขนาดไหนนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็ในแบบในการเรียนแบบของเอมี่ก็อาจจะ work กับเอมี่คนเดียวก็ได้อาจจะไม่ work กับแต่ละคนเนาะก็ให้ทุกคนก็หาเขาเรียกอะไรหาวิธีที่แบบว่าตัวเองสามารถที่แบบเรียนแล้วเข้าใจได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มาแชร์ให้ฟังก็ได้นะคะทุกคนก็จะขอบคุณมากก็สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะทุกคนมันยาวมากเลยก็เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ